การยื่นขอวีซ่าเชงเก้นมีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ หนึ่ง เลือกประเทศที่เราต้องการที่จะยื่นวีซ่า ถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนส่วนใหญ่เราก็จะรู้ว่าเป็นประเทศไหนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวให้เลือกประเทศที่เราอยู่นานที่สุด หรือเลือกยื่นกับประเทศแรกที่เราจะเดินทางเข้าไป ถ้าการเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละประเทศมีระยะเวลาพำนักอยู่ยาวนานเท่ากัน สอง เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยตามประเภทของวีซ่าที่เราต้องการที่จะยื่น การเตรียมเอกสารส่วนแนะนำให้เตรียมล่วงหน้าก่อน สองถึงสาม เดือน เพราะว่าเราจะต้องเผื่อเวลาเตรียมเอกสารก่อนที่เราจะจองวันยื่นวีซ่ากับศูนย์ วี เอส บางประเทศอาจจะต้องใช้เวลาจองนัดวันล่วงหน้านานเป็นเดือน ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีคนเดินทางมากแค่ไหน มีคนขอวีซ่ามากแค่ไหนหรือเป็นช่วง high season เป็นฤดูการท่องเที่ยวของประเทศนั้นๆ เราก็จะต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะ และถ้าเรายื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ เราอาจจะต้องรอใบเชิญจากผู้เชิญ หรือเอกสารต่างๆจากผู้เชิญ ดังนั้นเราควรจะต้องเผื่อเวลาเตรียมเอกสารไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ สาม ให้จองวันยื่นวีซ่ากับศูนย์ วี เอส ในขั้นตอนนี้เราอาจจะทำควบคู่ไปกับขั้นตอนที่สองได้นะคะ ก็คือขั้นตอนที่เราเตรียมเอกสารยื่นวีซ่า ถ้าเราเตรียมเอกสารทั้งหมด ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถจองวันยื่นวีซ่าได้เลย สี่ ไปยื่นเอกสารที่ศูนย์ วี เอส ที่เราจองวันยื่นไว้ ส่วนจะแนะนำให้เข้าไปยื่นเองนะคะ เพราะว่าบางคนถ้าเป็นการยื่นวีซ่าครั้งแรก อาจจะต้องมีการเก็บข้อมูลทางชีวภาพ ก็คือการเก็บลายนิ้วมือแล้วก็ถ่ายรูป ในขั้นตอนที่เราไปยื่นวีซ่านะคะ เราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการยื่นวีซ่าของแต่ละประเทศ และจ่ายค่าธรรมเนียมการยื่นวีซ่ากับศูนย์ วี เอส แต่บางประเทศเราจะจ่ายแล้วตั้งแต่วันที่เราจองวันยื่นวีซ่าออนไลน์ เช่นประเทศเยอรมนีนะคะห้า รอผลวีซ่า ปกติจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันทำการนะคะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการ แต่อาจจะมีบางประเทศที่รอนานกว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเป็น high season หรือเปล่านะคะ หก รับผลวีซ่านะคะ ก็คือเอ่อรอรับเล่มพาสปอร์ตของเรา เราสามารถไปรับได้ด้วยตัวเอง หรือให้จัดส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องจ่ายค่าจัดส่งทางไปรษณีย์ให้กับศูนย์ วี เอส ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท เราจะรู้ผลของวีซ่าก็ต่อเมื่อเราได้รับเล่มพาสปอร์ตแล้วนะคะ ถ้าเราได้รับพาสปอร์ตแล้วนะ ให้เราเปิดดูข้างใน ถ้าวีซ่าผ่านเราก็จะเห็นหน้าที่เราได้รับวีซ่าก็จะมีรูปถ่ายของเรา แล้วก็จะมีบอกวันเดินทางไป แล้วก็วันเดินทางกลับ แต่ถ้าเราเปิดซองแล้วเราเห็น พาสปอร์ตแล้วก็มีเอกสารอื่นแนบมาด้วยนะคะ อันนั้นแสดงว่าเราอาจจะโดนปฏิเสธวีซ่านะ เพราะว่าเอกสารที่แนบมาด้วยเขาจะแจ้งว่าวีซ่าของเราโดนปฏิเสธด้วยเหตุผลอะไร และถ้าเราต้องการที่จะยื่นอุทธรณ์เราสามารถยื่นอุทธรณ์ ได้ทางช่องทางไหน เขาก็จะแจกแจงรายละเอียดไว้ในเอกสารนั้นนะคะ